สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้น้องน้ำเพชรหัดขึ้นรถนะครับแม่แม่ น้องน้ำเพชรหัดขึ้นรถนะครับ น้องน้ำเพชรหัดขึ้นรถนะครับผมห่างหายมานานนะครับแม่แม่ห่างหายนานแล้วนะครับผมหัดขึ้นใหม่นะครับผมหัดขึ้นใหม่ขึ้นง่ายเลยแม่แม่ขึ้นง่ายเลยต้องใส่อยากไปเที่ยวหาเพื่อนๆนะครับแม่แม่ต้องใส่อยากไปเที่ยวหาเพื่อนๆนะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนๆนานแล้ว วันนี้เพชรจี้ก็เลยอยากจะไปหาเพื่อนๆนะครับแม่แม่ขี่รถเล่นก่อน พรุ่งนี้ค่อยไปออกสนามจริงครับพรุ่งนี้ค่อยไปสนามจริงนะแม่แม่พรุ่งนี้ค่อยไปสนามจริงนะครับผม โอ้ข้างหน้าก็จะเป็นน้องใบข้าวนะแม่แม่ข้างหน้าก็จะเป็นน้องใบข้าวนะครับผม วันนี้เพชร เพชรก็จะงงๆหน่อยว่าเอ้า วันนี้จะขึ้นรถไปไหนนะแม่แม่วันนี้จะขึ้นรถไปไหนนะครับผม น้องน้ำเพชรนะครับ น้องน้ำเพชรนะครับแม่แม่น้องน้ำเพชร ฝึกขึ้นรถนะครับแม่แม่ฝึกขึ้นรถลงรถนะครับผมฝึกขึ้นรถขึ้นรถลงรถ นะครับผม เอ้ยเพชรไม่ตื่นเลยนะแม่แม่ไม่มีตื่นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องใบข้าวนะครับแม่แม่ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องใบข้าว ครับ ขึ้นกุดบอยขึ้น กุดกุด ขึ้นรถน้องมิ่งนะครับแม่แม่อาศัยกับน้องมิ่งไปก่อนนะครับผมอาศัยกับน้องนะน้องมิ่งไปก่อนนะครับอาศัยกับน้องมิ่งไปก่อน วัน พรุ่งนี้เราก็จะไปอ่า อัญเชิญพระอุปคุตนะครับแม่แม่ไปอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากหนองน้ำนะครับผมวันต่อวันที่ยี่สิบเก้าช่วงเช้าก็ไปเส้นพระครูประกรรมนะครับแม่แม่ไปเส้นพระครูประกรรม อ่าช่วงบ่ายมาเราก็จะ แห่นะครับแม่แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับแม่แม่แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับผม ครับแม่แม่วันนี้หัดขึ้นรถไปก่อนนะแม่แม่หัดขึ้นรถไปก่อนนะครับ หัดขึ้นรถไปก่อนนะแม่แม่หัดขึ้นรถไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้ก็หัดไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นรถตนเองเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะน้ำเพชร <laughs> อะไรนี่อะไรอย่าไปทำไม้น้องหักเด้อลูกไม่เอาไม่เอา อย่าไปทำไม้น้องหักนะ เราเล่นไปเล่นมาทำไม้น้องหักไม่เอานะลูก น้ำเพชร เดี๋ยวน้องมิ่งไม่ให้ขึ้นอีกนะลูกนะน้องมิ่งไม่ให้ขึ้นอีกนะ โอ้ นิ่งมากเลยแม่แม่ นิ่งมากเลยโอ้ยไม่มีดื้อมีอะไรเลย ลูกสาวไม่ไม่ดื้อเลยแม่แม่ลูกสาวไม่ดื้อเลยครับนิ่งมากเลยแม่แม่นิ่งมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมตอนลงนะครับแม่แม่ไปรับชมตอนลงนะครับไปรับชมตอนลงนะครับผม
ค่ะ ไม่ทำอะไรหรอก เดี๋ยวพาน้องลงไง
กินหมูกินหยัง ฮะ กินหมูเหรอ กินหมูหมูติ ฮะ หมูหมูหัวจังไหนนี่หมูหมูวะนี่
ฮะ
แล้วนะมึงกล้าลงก่อนมันจะเป็นจังไหน
ลงได้
เอา
เบาละเบา
ขึ้นรถมันบ่ติดเลย เป็นแม่อยู่บ้านนี่มันโยกขึ้นรถ
อันนี้ก็โยกจังไรนี่
มันโยกอยู่แต่มันบ่รู้สึกอิหยัง
สร้างมันจอยเหรอวะ
มันโยกไปแฮง แม่น่ะมันโยกแฮงอยู่ โอ้ขนาดว่าฝ่าดูวานไปติดรถเฮียเลยว่าขาเลยวะ
เจ้าขี่รถคันไหนครับ
มอไซค์
โอ้
ติดรถเฮียเนาะ เออ
เดี๋ยวพึ่ง เอาปะคนสวย
เอาเอานี่เอาเช็ดมา เช็ดเลย
สร้างรถออกงานตลอด
เดี๋ยว นี่ ถอยดิถอย
ไป
ถอย
หันนั่นน่ะเขาจะหันนั่น เขาจะหันลง เขาจะหันลงเพราะว่าเขาคนเดียว เขาจะหันลงเพราะว่าเขาคนเดียว ลงแล้วลงแล้วนะคะคุณจ๋อย
ลูกสาวลงรถแล้ว แล้วกวาดขยะลงก่อน แล้วเราเก็บขยะก่อน เดี๋ยวค่อยรถไป
โอ้เดี๋ยวให้เตะมาเก็บครับ
พอกระปะ
<laughs> อ๋อคือ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย ลองทดสอบระบบ
พรุ่งนี้ไปตัดไฟเออพรุ่งนี้ไปตัดต้นกล้วยแล้วก็ไปตัดไม้ก็รีบไปเลย
ว่างเหรอ
ฮะ
หยุดเหรอ
ต้องคอยดูก่อนว่าว่างตรง
โอเค
ก็พูดกันนับเปาอยู่ว่าจะไปตัด ต้นไทร
เขาว่าจะไปตัดต้นกล้วย ทดสอบทดสอบแล้วนะคะทดสอบลองดู
เย้
ก็
ลูกสาวถึงบ้านแล้ว
ขี่รถเล่นเมื่อกี้
โอ้ย
ลองดูนะคะ เพราะว่าสาเหตุที่ต้องลองดูเนาะด้วยความที่ เต้เป็นควานใหม่
ไป
ที่ลองมา ดูเชิงกับน้ำเพชรด้วยก็เลยต้องทดสอบดูนะคะว่าช้างกับควานอ่ะเข้ากันได้หรือเปล่า
เบนมาเบนมามามาลูกมา มานี่มาเพชรมา
โอเค
ปะปะปะ
ไปพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ปะเดินมา